สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการสุขกายสบายใจกลับมาพบกับท่านผู้ชมเหมือนเดิมครับรายการสุขกายสบายใจ รายการเพื่อสุขภาพการดูแลสุขภาพทั้งกายและใจเราผสมผสานกันนะครับเพราะว่าเรามีกายกับใจในตัวเราเนี่ยเรียกว่า รูปกับนามเพราะฉะนั้นการดูแลรูปกับนามนี่เป็นเรื่องเป็น ของเราโดยเฉพาะเลยเราจะไปบอกว่าขอคุณมาดูแลรูปมาดูนามฉันหน่อย ซึ่งไม่มีทางที่จะใครจะไม่สามารถเข้ามาดูแลได้เพราะนั้นตัวเราเท่านั้นนะครับที่จะดูแลรูปนามของเราให้ปลอดภัย ให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ เข้าหลับกับพุทธภาษิตว่าความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐเพราะฉะนั้นเราจะนำเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการดูแลสุขภาพมาเล่าสู่กันฟังนะครับวันนี้วิทยากรเหมือนเดิมครับหมอขวัญครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีปีใหม่เมือง
สวัสดีปีใหม่เจ้า
<laughs> กลับไปที่ไหนบ้างครับปีใหม่เมือง
อ๋อไปดำหัวพ่อแม่เจ้าที่บ้าน
อ๋อพ่อแม่ยังอยู่เหรอ
อยู่เจ้า แม่อายุ83แล้วเจ้า
อ๋อ
ก็ยังแข็งแรงอยู่เจ้าเจ้า
แข็งแรงอยู่นะครับยังคุยได้ความ
คุยได้ค่ะ
จำดี
ความจำดีค่ะ
ครับ
โดยเฉพาะสิ้นเดือนก็กลิ้งมาแล้วค่ะอาจารย์
<laughs> ความจำดี
จำวันได้ดีมากค่ะ
ค่ะส่งมาได้ยัง
<laughs>
เพราะความจำอย่างนี้ดีนะ
ค่ะความจำดีมากค่ะอาจารย์
ความจำดีมากสิ้นเดือนโทรมาแล้วโทรมายังลูกไงส่ง
<laughs> กลัวลูกลืมค่ะ
<laughs> ตัวลูกลืมแล้วที่อำเภอพานเลยครับ
อำเภอพานค่ะอาจารย์
อ๋อเป็นคนอำเภอพานนะครับก็ถือว่าเป็นบ้านเกิดเมืองนอนแล้วก็แต่ว่ามาทำงานที่เชียงใหม่
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ตลอดชีวิตเลย
ค่ะมาเรียนตั้งแต่เรียนชั้นมัธยมแล้วค่ะอาจารย์
ครับ
แล้วก็ไปเรียนต่อพยาบาลที่วิไลพยาบาลกลับมาก็มาทำงานที่จังหวัดเชียงใหม่
แล้วก็ลากยาวกันมา
ลากยาวเลยค่ะ
ครับครับฉะนั้นชีวิตก็มีทั้งสองเมือง
ค่ะใช่
นะครับเมืองเชียงรายกับเมืองเชียงใหม่นะครับก็คุณหมอครับเราสังเกตว่าชีวิตคนทุกวันนี้นะครับเรื่องสุขภาพเนี่ยกลายเป็นปัญหาใหญ่ของคนไปแล้ว
ค่ะ
ฉะนั้นเราคุยกันเรื่องสุขภาพเนี่ยบางทีนี่เราอาจจะบอกว่าสุขภาพอย่างนั้นอย่างนี้เราคุยกันง่ายๆนะครับเรารักษาความเป็นง่ายๆไว้นะครับเราไม่บอกว่าเอาตรงนั้นจะทำอย่างนี้แต่ว่าเราง่ายๆวันนี้เราจะคุยกัน สิ่งแวดล้อมกับกายภาพนะครับ ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับ
สิ่งแวดล้อมกับสุขภาพนะคะอาจารย์ค่ะค่ะ
ครับครับ ซึ่งคุณหมอจะแนะนำยังไงครับแล้วกว้างๆไว้ก่อนที่เราจะคุยเรื่องมันมีผลกระทบยังไงกับสุขภาพ
ค่ะ ค่ะคราวที่แล้วเราพูดกันถึงเรื่องของ ภาวะสุขภาพ
ครับ
นะคะที่ คนเราจะมีสุขภาพดีหรือว่าไม่ดีเนี่ยมันก็มีองค์ประกอบหลายๆอย่างเนาะ
ครับ
ค่ะที่เราพูดคุยกันไปแล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็น ในส่วนของ ด้านบุคคล
อืมครับ
นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพันธุกรรมในเรื่องของพฤติกรรมต่างๆนะคะที่จะส่งผลต่อสุขภาพของบุคคลแต่ละคน
ครับครับ ครับ
นะคะทีนี้เนี่ย ในเรื่องของสิ่งแวดล้อม
ครับ
ก็ถือว่าเป็นปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งที่มีผลต่อสุขภาพของบุคคล
ครับ
นะคะอาจารย์ซึ่ง มันเป็นสิ่งที่ไม่สามารถที่จะแยกจากกันได้เนาะ
อืมครับ
คนเราก็ต้องอาศัยอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเรา
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะมีสุขภาพดีหรือไม่ดีเนี่ยเราจะดูแลแต่เฉพาะกาย ของเราอย่างเดียวมันก็เป็นไปไม่ได้นะคะอาจารย์เพราะว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็จะให้ผล ต่อการเป็นอยู่ของคนเรา ทุกคนเหมือนกัน
ครับ
นะคะค่ะซึ่งเราก็จะเห็นว่าในปัจจุบันนี้สิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะมีปัญหา เพิ่มขึ้นมาเยอะค่ะอาจารย์แล้วก็ส่งผลต่อสุขภาพ เราจะเห็นว่า คนไข้ที่เจ็บป่วย
ครับ
ก็จะมีในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเป็นต้นเหตุ ก็มีนะคะซึ่งก็ ถ้าเราไม่มีความเข้าใจตรงนี้ เราก็อาจจะคิดว่าเอ๊ะ ทำไมเราดูแลสุขภาพของเรามาเป็นอย่างดีแล้วกินอาหารก็อย่างดีออกกำลังกายก็ออกกำลังกายตลอดแล้วทำไมเราถึงเจ็บป่วยได้อย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราจะต้องมองให้มันครอบคลุมนะคะซึ่ง ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมก็เป็นเรื่องจำเป็น เราจะเห็นว่าทุกวันนี้ ภาวะ สิ่งแวดล้อมเป็นพิษ ก็ส่งผล ต่อชีวิตคนทำให้มีการเจ็บป่วยแล้วก็เสียชีวิตค่อนข้างจะเยอะ
ต่อชีวิตเลย ครับเพราะฉะนั้นสิ่งแวดล้อมเนี่ยถ้าเรา
ค่ะอาจารย์
จำกัดความก็จะเห็นภาพชัดๆเนี่ยคืออะไรอ่ะ
สิ่งแวดล้อมก็จะมีอยู่หลายด้านนะคะอาจารย์ไม่ว่าจะเป็น คำว่าสิ่งแวดล้อมก็หมายถึงสิ่งที่ เป็นสภาพที่อยู่แวดล้อมรอบตัวเรานะคะ
อืมครับ
ไม่ว่าจะเป็นดินฟ้าอากาศ
ครับ
นะคะรวมถึงในเรื่องของ สภาพแวดล้อมทางด้านสังคมอะไรต่างๆซึ่งเขาก็จะแบ่งสิ่งแวดล้อมออกเป็นประมาณ
อ่า
3-4 อย่างนะคะอาจารย์
ครับครับ
สิ่งแวดล้อมประเภทที่1ก็คือประเภทเขาเรียกว่าสิ่งแวดล้อมทางกายภาพ
อืมครับ
ค่ะทางกายภาพนี่ก็จะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอากาศ
อืม
ค่ะสีเสียง นะคะความร้อนความหนาวความเย็นอะไรต่างๆพวกนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นสิ่งแวดล้อมทางด้านกายภาพซึ่งก็ส่งผลต่อสุขภาพของแต่ละบุคคลเหมือนกัน นะคะเราจะเห็นว่าอย่างยกตัวอย่างอย่างเช่นดินฟ้าอากาศนะคะอาจารย์ ทุกวันนี้อากาศ ขมุกขมัวเนาะ
ครับ
ค่ะ ซึ่งก็เกิดจาก ฝุ่นละอองในอากาศที่มีปริมาณมากขึ้น เราจะเห็นว่าประมาณ หลายๆปีที่ผ่านมาพอเข้าหน้าแล้งทีไรก็จะมีภาวะหมอกควันเนาะโดยเฉพาะ PM 2.5 เนี่ยนะคะ จำนวนมาก
มีทุกเมืองแล้วเปล่าครับ
โอ้ทั่
ทั่วประเทศนะ
วประเทศเลยค่ะอาจารย์รวมถึงภูมิภาคอื่นด้วย นะคะไม่ใช่เฉพาะของค่ะไม่ใช่เฉพาะของประเทศไทยเรานะคะ
ต่างคนต่างเผา ต่างคนต่างเผาใช่ไหม เกิดจากการเผาใช่ไหม
ส่วนใหญ่จะเกิดจากการเผาไหม้
ครับ
นะคะฝุ่นละอองเนี่ยส่วนใหญ่ก็เกิดจากการเผาไหม้ไม่ว่าจะเป็นการเผาโดยฝีมือมนุษย์นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเผาวัสดุทางการเกษตร
ครับ
เนาะหรือไม่ก็ในเรื่องของ การ หุงต้มอะไรต่างๆอย่างเงี้ยค่ะรวมถึงการผลิตพลังงานไฟฟ้า
อืม
ก็จะมีการเผาไหม้ทั้งนั้นนะคะซึ่งก็จะส่งผลต่อ ค่าของ PM 2.5 ที่เกิดขึ้นจำนวนมาก ซึ่งเราจะเห็นว่า บางภูมิภาคก็จะหนาแน่นอย่างในประเทศไทยของเราเนาะถ้าสมมติว่าอย่างเชียงใหม่อย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
หนาแน่นเลยนะ
หนาแน่นมากเพราะว่าเชียงใหม่ของเราภูมิประเทศของเราก็จะเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าเป็นแอ่งกระทะเนาะ
ครับ
เวลาเกิด หมอกควันขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็คือมันก็จะคลุมอยู่ในพื้นที่ของเชียงใหม่แล้วไม่ส่วนใหญ่ไม่มีการเคลื่อนที่ของอากาศมันก็จะทำให้เกิดความหนาแน่นมากขึ้น เราจะเห็นว่า ประชาชนในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย มีปัญหาในเรื่องของโรคระบบทางเดินหายใจเยอะมาก
ครับ
ค่ะ ทำให้เกิดการหายใจที่ผิดปกติ
ครับ
แล้วก็อาจจะเสียชีวิตได้ รวมถึงในเรื่องของการเผาไหม้ที่เกิดจาก บ้านเรือนต่างๆที่จุดไฟเผาพวกวัสดุการเกษตรหรือว่า
ครับ
ขยะ ในชุมชนอย่างเงี้ยค่ะ จะเห็นว่า ทางมาตรการของภาครัฐเขาก็จะมีในเรื่องของการออกกฎหมายห้ามเผากันเกิดขึ้นนะคะ แต่ปรากฏว่าในชุมชนจริงๆแล้วเนี่ย ก็จะมีการแอบเผา
ครับ
ค่ะโดยเฉพาะ แอบเผากันตอนกลางคืน ส่วนใหญ่เราก็จะได้กลิ่นเหม็นมากในตอนกลางคืนเพราะกลางวันนี่ก็จะมีคนเห็นเนาะส่วนใหญ่กลางคืนเขาก็จะแอบเผากัน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการเผาในช่วงกลางคืนเนี่ยมันเป็นอันตรายมากต่อสุขภาพของคน
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดเผาตอนกลางวันมันก็จะเกิดคาร์บอนไดออกไซด์ใช่ไหมคะอาจารย์ แล้วเราก็จะมีสิ่งที่ช่วย ดูดซับเอาคาร์บอนไดออกไซด์ ก็คือพวกต้นไม้
ครับ
ซึ่งเขาจะสังเคราะห์แสง เขาก็จะดูดเอาคาร์บอนไดออกไซด์เพื่อที่จะเอาไปสังเคราะห์แสง แต่เวลากลางคืนเนี่ยพืชเขาจะคายก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา
อืมครับ
ทีนี้เราก็มีการเผา พอมีการเผาคาร์บอนไดออกไซด์มันก็จะเกิดขึ้นเป็นจำนวนเยอะมาก ปรากฏว่ากลางคืนพืชก็คายคาร์บอนไดออกไซด์ คนก็เผาเกิดคาร์บอนไดออกไซด์ เพราะฉะนั้นใครที่จะรับอะคะอาจารย์ ก็ต้องเป็นคนเนาะที่หายใจเอาคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปเต็มปอดเลยอะค่ะอาจารย์
คน มันก่อโรคยังไงบ้างครับที่เราสูดเข้าไปเนี่ยมันก่อ
สูดเข้าไปมันก็จะทำให้เกิดการระคายเคืองเนาะ
อืมครับ
ของเยื่อบุจมูก แล้วก็ ในระดับของหลอดลม
อืมครับ
แล้วก็ถุงลมนะคะอาจารย์รวมถึงเข้าแทรกซึมเข้าไปในระบบกระแสเลือดได้ด้วย
ครับ อ๋อ
ก็ทำให้เกิดในเรื่องของโรคระบบหลอดเลือด
ครับ
หัวใจหลอดเลือดสมองรวมทั้งในเรื่องของ ถุงลมโป่งพองในเรื่องของ
อืม
ระยะยาวก็มีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งปอดได้ค่ะอาจารย์
อ๋อกลายเป็นมะเร็งได้เลย
ได้ค่ะ
ครับ
ค่ะเพราะมีการคาดการณ์อยู่แล้วนะคะอาจารย์ว่า ประเทศไทยของเราโดยเฉพาะภาคเหนือเนี่ยอีกประมาณสัก10 ปีข้างหน้าเนี่ยคนจะเป็นมะเร็งปอดกันเพิ่มมากขึ้น
อืมเกิดจากฝุ่นเนี่ยนะ
ซึ่งเราก็จะเห็น ก็สาเหตุหนึ่งก็เกิดจากฝุ่นละอองนะคะอาจารย์รวมทั้งการเผาไหม้พวก น้ำมันเนาะจากเครื่องยนต์ต่างๆด้วย
ครับ
ค่ะ
พวกนี้เราก็เลยกลายตายผ่อนส่งกันหมดเลย
เป็น ใช่ค่ะทุกวันนี้เราก็ตายผ่อนส่ง
ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นเราจะต้องช่วยกันนะคะอาจารย์ค่ะคืออย่างน้อยก็คือชาวบ้านเราเนี่ยก็คือถ้าจะเผาก็คือเผาใน
ครับ
ช่วงที่เขากำหนดให้เผา
ครับ
ค่ะ และช่วงที่เขาห้ามเผาเนี่ยก็คือขอให้เก็บพวกวัสดุอะไรต่างๆเนี่ยไว้โดยเฉพาะวัสดุทางการเกษตรเอาไปทำปุ๋ยได้ก็ดีค่ะอาจารย์ค่ะ มันต้องช่วยกันนะคะอาจารย์ค่ะ
เพราะฉะนั้นที่เราอยู่กันทุกวันเนี่ยคนทั้งนั้นเนี่ยที่ทำให้เกิดโรคอะใช่ไหมอย่างอื่นไม่มี
ส่วนใหญ่ ก็จะม
ครับ
ีเหมือนกันนะคะอาจารย์ก็คือในเรื่องของการใช้พลังงานนะเนาะค่ะ
ครับ ก็คือคนทั้งนั้นเลย
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่ผลิตขึ้นมา
เพราะฉะนั้น อากาศก็เสีย น้ำก็เสีย อะไรมันไม่อะไรก็เราก็แย่อย่างเงี้ยแล้วเราจะอยู่ยังไงครับทีเนี้ย
ค่ะใช่ เพราะฉะนั้นคนเราจะต้องรู้จักที่จะดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม
ครับ
ผลสุดท้ายก็คือเพื่อให้คนนี่แหละอยู่เย็นเป็นสุขอะค่ะอาจารย์ค่ะปราศจากโรคซึ่งในเรื่องของสิ่งแวดล้อมมันเป็นหน้าที่ของทุกคนที่จะต้องช่วยกันดูแลค่ะอาจารย์
ครับ เพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นปัญหามากก็คือการเผาป่า
ค่ะ
ชาวบ้านเนี่ยก็ยังคิดว่าการเผาป่าก็จะได้
ได้ผลผลิตใช่ไหมคะเป็นอาหารป่าเนาะ
เห็ดได้ผลผลิต อาหารป่าเป็นผักหวาน
ค่ะ
แล้วก็เห็ดถอบ
ผักหวานอะไรอีกนะเห็ดเนาะ
เห็ดพวกเห็ดทั้งหลายเนี่ยแล้วแนวคิดนี้มันเราจะทำยังไงให้แนวคิดเนี่ยได้รับการแก้ไข
ค่ะ ค่ะ มันเป็นเรื่องของเขาเรียกว่ามหาภาคนะคะอาจารย์ที่จะต้องทำความ
ครับ
เข้าใจให้ความรู้แก่ประชาชนนะคะและที่สำคัญก็คือจะต้องมีกฎหมายแล้วก็จะ
ครับ
ผู้คนที่อยู่ภายใต้กฎหมายก็จะต้อง มีการ ถูกบังคับนะคะให้ใช้ตามกฎหมายที่มีอยู่นะคะ เพราะนั้นก็ต้องทำความเข้าใจกันตรงนี้ค่ะอาจารย์เพื่อความอยู่รอดของพวกเราทุกคนเนาะค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเรายังคิดเหมือนเดิมทำเหมือนเดิมถึงเวลาพอหน้าแล้งมาก็จุดไฟเผาป่า
ค่ะ
เพื่อจะเอาผลผลิตทางเนี่ยพวกเห็ดพวกอะไรพวกนี้นะแต่ว่ามันไปทำลายสัตว์
ค่ะ
ครับสัตว์เล็กสัตว์น้อย เราทำปาณาติบาตโดยที่เราไม่รู้ตัว
ใช่ค่ะอาจารย์
ครับ นกที่อยู่บนรังเนี่ยมันเกิดความร้อนมันก็ตกลงมาตาย
ค่ะ
งูนั้นวิ่งไม่ทันนะ มันหนีไม่ทัน
สัตว์ทุกชนิดเนาะที่ถูกเผาไหม้นะคะ
ครับ เพราะฉะนั้น เราทำบาปโดยที่เราไม่รู้ตัวเลย
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
นั้นอันนี้อันตรายนะครับ
ค่ะ อันนี้พูดถึงในเรื่องของสิ่งแวดล้อมทางด้านกายภาพเนาะอากาศเนาะแล้วก็เสียง
ครับ ครับโอ้เสียงก็มี
นะคะ เสียงถ้าสมมติว่าเราอยู่ท่ามกลาง ชุมชนที่มีเสียงดัง
ครับ
มันก็ส่งผลต่อสุขภาพนะคะอาจารย์
อืมครับ
เนาะอย่าง ในชุมชนถ้าเป็นชนบทเนี่ย ก็ค่อนข้างจะสงบแต่ถ้าเป็นชุมชนที่เป็นเขตเมืองก็จะมีปัญหาในเรื่องของ เสียงต่างๆที่รบกวนจนทำให้เกิดปัญหาทางด้านสุขภาพ นะคะโดยเฉพาะ ชุมชนเขตเมือง
ครับ
นะคะซึ่งจะมีสถานประกอบการแล้วก็สถานบันเทิงอะไรต่างๆเยอะแยะมากมาย นะคะซึ่ง ถ้าสมมติว่าเราอยู่ใกล้สถานที่เหล่านั้นเนี่ยมันก็จะส่งผลต่อสุขภาพ
อืม
เคยเห็นนะคะอาจารย์ อย่างที่สถานที่ที่ตัวเองทำงานอยู่เมื่อก่อนเนาะก็จะเป็นเขต เขาเรียกว่า ทางสันทรายนี่ก็จะเป็นพื้นที่ที่แบบออกนอกเมืองไปแล้วเนาะ
อืมครับ
แต่พอตอนหลังทางสันทรายทาง แม่โจ้ มันก็จะพัฒนาเป็นพื้นที่กึ่งเมืองกึ่งชนบททีนี้ก็จะมีสถานประกอบการอะไรเกิดขึ้น
อืม อืมมากขึ้น
เยอะแยะมากมายนะคะมีหอพักนักศึกษามีเพราะว่าที่นั่นมีมหาวิทยาลัยนะคะ ปรากฏว่าก็จะมีคุณยายคนหนึ่งอะค่ะ
ครับ
เขา มาปรึกษาตลอดเลยว่าเมื่อก่อนน่ะที่บ้านเขาก็จะอยู่อย่างสงบสุขมาก
ครับ
ยายก็จะมีความสุขพอตอนหลังอะ บริเวณข้างเคียงเขาก็จะมีร้านอาหารมาเปิด
อืม
คาราโอเกะมั่งนะคะแล้วก็มีหอพักต่างๆพอตกกลางคืนนะคะอาจารย์นอนไม่หลับค่ะ
ร้องเพลง เสียงดัง
นอนไม่หลับเพราะเสียงดังจนคุณยายอ่ะปกติแกก็เป็นโรคความดันโลหิตสูงอยู่แล้วเนาะตอนหลังมาแกคุมไม่ได้คุมความดันไม่ได้เพราะว่าแกนอนไม่หลับ
ครับ
แล้วก็เครียดค่ะอาจารย์เกิดภาวะเครียดตอนหลังต้องไปรับยาคลายเครียดด้วย
อืม
มันก็ส่งผลต่อสุขภาพนะคะอาจารย์ในเรื่องของเสียงเนาะ อันนี้คือ คร่าวๆนะคะแต่ถ้าสมมติว่าเป็น กลุ่มก้อนของประชาชนส่วนใหญ่ที่อยู่ใกล้ โรงงานนะคะใกล้สถานบันเทิงอะไรต่างๆที่เสียงดังมากๆมันก็จะเกิดผล ต่อ ชุมชนที่อยู่แถวนั้น
ครับการ
ถึงแม้ว่าเขาจะดูแลสุขภาพเป็นอย่างดีแต่ อยู่ท่ามกลางเสียงดัง ค่ะ
แล้วก็เสียงดังทุกวัน
มันก็จะมีผล ใช่
แล้วก็กลางคืนตีสองก็ยังดังอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งเป็นเสียงนะครับเมื่อกี้เป็นสิ่งแวดล้อมขึ้นควันอย่างเงี้ยเป็นเสียง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ได้สองแล้วได้สองสิ่งสองสิ่งละ
กายภาพเนาะค่ะแส
กายภาพ แสง
งนี่ก็มีผลนะคะอาจารย์แสงสว่างเนาะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
แสงสว่างเพียงพอหรือไม่ในการ ใช้ชีวิตอยู่ในประจำวันอย่างเช่นยกตัวอย่างนะคะอย่างสมมติว่าบ้านแต่ละหลังเนี่ยนะคะ บางทีเนี่ยเวลาเราเข้าไปเยี่ยมคนไข้ในบ้าน แสงไฟเนี่ยมันน้อยมากค่ะอาจารย์
อืม
เขาจะอยู่ทึบๆและแสงสว่างไม่เพียงพอ
ค่ะ
ทีนี้มันก็จะส่งผลต่อเรื่องของสายตา
อ๋อ
ค่ะทำให้สายตาผิดปกติ นะคะ แล้วก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ด้วยอันนี้ค่ะว่ามันส่งผลต่อสุขภาพยังไงอย่างเงี้ยค่ะเพราะบางบ้านนี่ก็จะมีแสงไฟเนี่ยสว่างน้อยปรากฏว่าถ้ามีผู้สูงอายุเนาะเขาก็จะมองไม่ค่อยเห็นแล้วเกิดพลัดตกหกล้มขึ้นมาก็มีผลต่อสุขภาพกระดูกหักบ้างนะคะต้องเป็นผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงไปอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ
ค่ะอันนี้ก็มีผลนะในเรื่องของ แสงสว่างเนาะรวมทั้งในเรื่องของ การใช้โทรศัพท์มือถือ
อืมแล้วมันมีด้วยเหรอ
โดยเฉพาะเด็กๆนะคะสมัยนี้เนาะบางคนเนี่ยคือพอเข้านอนแล้วปิดไฟแล้วไม่อยากจะให้พ่อแม่เห็นว่ายังไม่นอนอย่างเงี้ยค่ะ ก็ปิดไฟแล้วก็เล่นมือถือ
อืม
ค่ะมันก็สว่างแต่จอมือถืออย่างเดียวแล้วปรากฏว่ามันจะทำให้ทำลาย ในเรื่องของการมองเห็นสายตาผิดปกติไปอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
โอ้ทุกอย่างทุกอย่างนี่ทุกวันนี้อยู่รอบๆตัวเราที่เป็นอันตรายหมดเลยเนาะ
อันนี้ก็เป็น ใช่ก็คือถ้ามันไม่สมดุลหรือว่าเราดูแลสภาพแวดล้อมที่ไม่ดีพอมันก็จะส่งผลต่อทางด้านสุขภาพเนาะค่ะ แล้วก็ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมทางด้านชีวภาพ
ครับ
ชีวภาพนี่ก็รวมไปถึง สิ่งมีชีวิตต่างๆที่อยู่ล้อมรอบตัวเรา
ครับ
โดยเฉพาะเชื้อโรค
อืมครับ
นะคะรวมทั้งแมลงและก็สัตว์นำโรคต่างๆถ้าสมมติว่าเราบอกว่าเราดูแลร่างกายของเราเป็นอย่างดีทานอาหาร
ครับ
ครบ5หมู่ออกกำลังกาย ทุกวันเนาะร่างกายแข็งแรงดีมากแต่ถ้าสมมติว่าบ้านเราเนี่ยอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มีแต่ยุงลายอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
อืมครับ
ค่ะไม่มีการออกไปสำรวจแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายในบริเวณรอบบ้าน มีน้ำขัง เนาะแล้วก็มี ยุงลายเกิดขึ้นเยอะแยะแล้วไม่มีการจัดการ
ครับ
ผลสุดท้ายก็คือวันใดวันหนึ่งก็เกิด การระบาดของโรคไข้เลือดออกขึ้นมาก็เกิดผลเสียต่อสุขภาพ
ครับ
ถึงแม้จะแข็งแรงยังไงถ้าได้รับ เชื้อที่มันรุนแรงก็ส่งผลต่อสุขภาพของเราได้ แล้วก็ทำให้เจ็บป่วยแล้วบางคนก็อาจจะเสียชีวิตได้จากโรค ที่นำโดยแมลง หรือจะเป็นพวกสัตว์อื่นๆอย่างเช่นหนูแมลงสาบ
ครับ
ค่ะ งูอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์แมลงวันต่างๆเยอะแยะมากมายมันก็ส่งผลต่อสุขภาพของเราทั้งนั้นใช่ไหมคะอาจารย์
พวกไก่ที่เลี้ยงอาจจะมีผลต่อสุขภาพด้วยเนาะนะครับ
เพราะฉะนั้น ค่ะใช่
เพราะว่ามันก็เป็นสื่อที่นำเชื้อโรคมาหาเรา
ใช่ค่ะ
พวกสุนัข
สุนัขก็ถ้าเราเลี้ยงสุนัขเราก็ต้องดูแลเขาให้ดี
แมวอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ครับ
ก็ต้องดูแลนะคะอย่างคนเลี้ยงแมวนะคะ
ครับ
อุ้มแมวกอดแมวหอมแมวอะไรเงี้ยค่ะก็คือด้วยความรักกันเนาะค่ะ
อืมครับ ครับครับ
แต่ว่าในสัตว์ทุกชนิดเนี่ยเขาจะมีขน
อืมครับ
เนาะ สัตว์เลี้ยงส่วนใหญ่แล้วจะมีขน
ครับ
ทีนี้ ขนสัตว์ไม่ว่าจะเป็นสุนัขหรือว่าเป็นแมวเนี่ยถ้าเกิดว่าเราได้ สูดเอาลมหายใจเอาขนสัตว์ต่างๆเข้าไปสะสมทีละนิดทีละหน่อยอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ก็เกิดผลเสียต่อระบบ ทางเดินหายใจของเราได้ อย่างบางคนเนี่ยเป็นหอบหืดนะคะอาจารย์ค่ะโดยที่ไม่รู้ตัวค่ะ
เพราะฉะนั้นสรุปรวมเลยก็คือว่าใน สิ่งที่รอบๆตัวเราเนี่ย มันเป็นสื่อของเชื้อโรค ของความไม่สบายกาย
ค่ะ
แล้วก็บางทีก็ไม่สบายใจด้วยเป็นโรคประสาทเป็นอะไรไปหมด
ค่ะ ใช่ค่ะอาจารย์
ครับ
อย่างยกตัวอย่างเคยตอนที่ทำงานอยู่เนาะเราเป็นพยาบาลเขาเรียกว่าพยาบาลเวชปฏิบัติ
ครับ
เวลาเราอยู่รพ.สต.หรือว่าอยู่ข้างนอกเนี่ยเราจะต้องตรวจคนไข้ด้วยทำหน้าที่แทนคุณหมอ
ครับ
นะคะ ก็เคยมีผู้ปกครองที่พาเด็ก
อืม
2-3 ขวบ เขาก็จะเป็นหายใจ ไม่ค่อยสะดวกแล้วก็เป็นหวัดบ่อยหายใจหอบบ่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเราดูแลเขาแล้วเนี่ยบางทีเราก็ต้องออกไปเยี่ยมบ้านเพื่อไปดูแลสิ่งแวดล้อมในบ้านว่าเขาอยู่ยังไง บางทีเราก็ไปเจอนะคะอาจารย์คือในบ้านเขาไม่ได้ดูแลในเรื่องของความสะอาด
อืม
ฝุ่นนะเยอะมาก
ครับ
เกาะ ตาม พื้นบ้านตามฝาผนังแล้วก็พัดลมค่ะอาจารย์เคยเห็นเนาะอาจารย์พัดลม บางเครื่องเนี่ยถ้าสมมติว่าใช้นานๆเก่ามากเขาก็จะมีฝุ่นละออง
ครับมีคราบเต็มหมด
เกาะ ติดเต็มไปหมดเลยค่ะอันนี้เราไปเจอแล้วทีนี้พอเด็กนอนหลับอ่ะเขาก็เปิดพัดลม
อืม
ฝุ่นมันก็ฟุ้งกระจายค่ะอาจารย์เวลาเราเข้าไปคือเรายังต้องหายใจแบบไม่โล่งอะค่ะอาจารย์ก็คือ
ครับ
ต้องปิดแมสเนาะ เราก็ต้องไปแนะนำเขานะคะในเรื่องของการทำความสะอาดสิ่งแวดล้อมเนาะ
ครับ
พัดลมก็คือต้องทำความสะอาดต้องเช็ดต้องล้างนะคะเพื่อเวลาเป่าออกมาแล้วฝุ่นจะได้ไม่ลอยติดมาด้วยทีนี้ถ้าเกิดปลิวออกมาฝุ่นมันปลิวออกมามันก็เด็กนอนหลับอยู่เขาก็ต้องสูดหายใจเข้าไป
เข้าเลยเข้าทางจมูกเข้าทางตาเข้าทาง
ค่ะ เพราะนั้นเขาก็จะเป็นหวัดบ่อยแล้วก็
ครับ
ไอ หายเป็นหายหายอย่างนั้นนะคะอาจารย์
ครับ ทีนี้เรารู้ปัญหาว่าเช่นไฟฟ้าแสงสว่างเนาะแล้วก็เสียงอะไรหมดเราจะมีชีวิตอยู่อย่างไรในท่ามกลางสิ่งเหล่านี้ครับคุณหมอครับ
ค่ะ การที่เราจะอยู่อย่างมีสุขภาพดีเนาะในสิ่งแวดล้อมนะคะที่สิ่งแวดล้อมนี่มันก็จะมีสารพัดอย่างเพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้จักจัดการกับสิ่งแวดล้อมรอบตัวของเรา
ครับ
นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำความสะอาดเป็นเรื่องสำคัญมาก
ครับ
นะคะการเก็บกวาดทำความสะอาดให้สิ่งแวดล้อมเนี่ย มันเหมาะสมที่เราจะอยู่ได้อย่างมีความสุขอะค่ะอาจารย์ค่ะ ในเรื่องของ การกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรคต่างๆแล้วก็แหล่งเพาะพันธุ์สัตว์ที่จะเกิดเชื้อนำเชื้อโรคเข้าสู่ตัวเราอันนี้เราต้องดูแลจัดการค่ะอาจารย์ค่ะโดยเฉพาะ
ครับ
บ้านในเขตเมืองนะคะส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยมีใครดูแล
ครับ
นะคะบางทีเขาส่วนใหญ่ก็จะเป็นหอพักเนาะถ้าเป็นในเขตเมืองนะคนที่มาพักอาศัยก็เหมือนกับแบบไม่ใช่บ้านตัวเอง
อืมครับ อืม
นะคะเจ้าของบ้านก็ไม่ได้เข้ามาดูแลอย่างเงี้ยค่ะมันก็เกิดปัญหาในเรื่องของโรคติดต่อค่อนข้างจะเยอะ
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือจริงๆแล้วการดูแลสิ่งแวดล้อมเป็นหน้าที่ของทุกคน
ครับ
เพราะว่า เราอยู่ในสภาพแวดล้อม นะคะที่อยู่รอบตัวเราถ้าสมมติว่าเราดูแลจัดการสิ่งแวดล้อมดีเนี่ยเราก็จะ ไม่เจ็บไม่ป่วย
ครับ
นะคะไม่เกิดโรคขึ้นได้อย่างเงี้ยค่ะ
ฉะนั้นเราจะต้องเข้าใจอยู่กับสิ่งแวดล้อมอย่างเข้าใจ
ใช่ค่ะ
นะครับมีไฟมันไม่สว่างก็เพิ่มแสงเข้าไป
ก็ใช่ต้องมีการ เพิ่มแสงสว่างจริงๆถ้าเป็นการทำงานอย่างโรงพยาบาลเนี่ยเขาจะมีเจ้าหน้าที่ที่ดูแลอยู่เป็นเจ้าหน้าที่งานอาชีวอนามัยเขาก็จะมีการตรวจค่ะอาจารย์ตรวจวัด
นะครับ แสง
แสงค่ะว่าแสงสว่างตรงจุดนี้พอหรือเปล่า
อ๋อครับ
ค่ะ ซึ่งถ้าไม่พอก็จะต้องแจ้งแล้วก็ให้ติดตั้งแสงสว่างเพิ่มเติมอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
นะครับ งั้นถ้าในบ้านมีที่เกิดของยุงก็ไปจัดการซะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ก็ต้องสอดส่องดูอะค่ะอาจารย์เนาะเพราะว่าบางทีคือ
ครับ
ยุงเนี่ย ถ้ามีน้ำขังเพียงแค่เล็กน้อยมันก็วางไข่ได้แล้วอะค่ะอาจารย์
ครับ ครับ
อย่างเช่นเปลือกผลไม้
อืม
โดยเฉพาะหน้านี้ทุเรียนเนาะอาจารย์ค่ะ
ครับ
ทุเรียนกำลังเริ่มออก กินทุเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะบางทีเปลือกทุเรียนทิ้งไปเงี้ยหงายขึ้นมันก็จะมีน้ำไปขัง
อืม อืม
ถ้าเกิดฝนตกลงมาทีนึงก็มีน้ำไปขัง
นิดเดียวมันก็เกิดละ
นิดเดียวก็สามารถที่จะวางไข่ได้แล้วค่ะ
ครับครับ
เปลือกมังคุดอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แค่นิดเดียวค่ะ สับปะรดสีที่ปลูกไว้ นะคะที่ ก้านใบอะค่ะของสับปะรดสี เขาก็จะมีน้ำไปขังอยู่แล้วก็จะมียุงลายเยอะมากเลยค่ะ
ครับ ครับเพราะฉะนั้นเราต้องไปจัดการสิ่งเหล่านี้ซะ
ใช่ค่ะ
นะครับเราต้องเข้าไปจัดการด้วยตัวของเราเองนะครับ
ใช่ค่ะก็คือเจ้าของบ้านจะต้องดูแลเนาะค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นเราก็ตัวนี้ ที่สามารถจะบอกได้ที่คุ้มครองเราอย่างดีก็คือแมส นะครับทำให้เราควันต่างๆก็เราทุเลาลง
ค่ะ
นะครับอย่างที่คุณหมอเคยพูดว่าไข้หวัดใหญ่หายลงไปเยอะเลย
ค่ะ
นะครับเพราะจากที่เราใส่แมสกันเนี่ย
มันป้องกันได้หลายโรคค่ะอาจารย์
ครับหลายโรคนะครับก็ทำให้เจ้าหนี้ไม่รู้จักด้วยเพราะว่า เดินผ่านเพราะว่าทำไมไม่เห็นหน้ากัน รอดไป
รอดตัวเหรอคะอาจารย์
รอดตัว เพราะฉะนั้นเวลาเราพูดถึงสุขภาพเนี่ยเราก็จัดการตัวเองนะครับให้เข้มแข็งไว้
ค่ะ ใช่ค่ะก็คืออย่าลืมดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมควบคู่ไปด้วย
นะครับ ครับ ครับ
นะคะอาจารย์ไม่ว่าเพราะว่าเราดูแลตัวเราเองแล้วนะคะดูแลทุกสิ่งทุกอย่างที่เราพูดคุยกันมาตั้งแต่ต้นเนาะแต่ถ้าเกิดเราลืมเรื่องของการจัดการสิ่งแวดล้อมอันนี้ก็คือ
ครับครับ
มีผลเกิดขึ้นแล้วบางทีไม่รู้ตัว
ครับ
ว่า สิ่งแวดล้อมเนี่ยทำให้เกิดความเจ็บป่วยได้ยังไงอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ครับครับ เพราะฉะนั้นทำอะไรฟังรายการนี้ก็จะไปจัดการ
ค่ะ
นะครับเราชี้นำแล้วว่าต้องไปจัดการ1 2 3 4นะครับแล้วชีวิตของเราก็จะอยู่ ในสิ่งแวดล้อมที่รื่นรมขึ้น
ค่ะ
และก็ดีขึ้นนะครับนี่คือคุณหมอมาสะท้อนปัญหาให้เราเห็นนะครับขอบพระคุณคุณหมอขวัญอย่างยิ่งเลยครับก็มาให้ความรู้เรื่องสุขภาพนะครับเพื่อเราจะเป็นสุขภาพสุภาษิตโรมันสุขภาพดี
ทำให้มีความหวัง
ครับ
ถ้าเรามีความหวังเราก็จะมีทุกสิ่งทุกอย่าง
เห็นไหมครับสุขภาพดีทำให้มีความหวัง มีความหวังทำให้มีทุกสิ่งทุกอย่างพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ
ใช่ค่ะ
นั้นเราจะต้องจัดการตัวเองนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับขอบพระคุณคุณหมอครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับจากการสนทนากับหมอขวัญเราจะเห็นด้วยว่าบางทีเราก็ลืมไปนะครับว่าในสิ่งแวดล้อมตัวเราเนี่ยเราก็จัดการเองได้นะครับเช่นแสงสว่างที่เกิดของยุงลายนะครับแล้วก็สิ่งนั้นสิ่งนี้นะครับแล้วก็เวลาเราดู โทรศัพท์กลางคืนเราก็ต้องมีแสงไฟช่วยนะครับมันจะทำให้สายตาของเราไม่เสื่อมไวนะครับสิ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอยู่ที่เราครับเราเท่านั้นจะเป็นผู้จัดการทั้งหลายนะครับเพราะฉะนั้นฟังรายการชมรายการ สุขกายสบายใจแล้วแล้วก็ได้ข้อคิดนำไปประพฤติปฏิบัตินะครับ เวลาหมดแล้วท่านผู้ชมครับขอนำรายการสุขกายสบายใจจากท่านผู้ชมไปก่อนผมกิรินทร์ หินคงธรรมสวัสดีครับ